ถ้าเพื่อนๆนั้นมี 3 ใน 5 ข้อนี้ มีโอกาสที่จะเป็นโรคความเสื่อม โรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือว่ากลุ่มโรค NCD เบาหวาน ไขมัน ความดัน หัวใจ เกาต์ ยูริกสูง โรคไต ไตเสื่อม ไตวายเรื้อรังนะคะ ข้อ 1 คือมีน้ำหนักตัวที่เกินหรือไม่ ดูได้ 2 อย่างค่ะ ก็คืออันดับแรก BMI BMI เช็คได้จากการที่เราใช้น้ำหนักตัวเป็นกิโลกรัม หารส่วนสูงเป็นเมตรยกกำลังสองค่ะ และถ้าค่านี้อยู่ระหว่าง 18 นะคะ ถึง 22.9 ยังถือว่าปกติ และถ้า 23 ขึ้นไปจะถือว่าเริ่มอ้วนแล้ว และถ้า 25 ขึ้นไปถือว่าเป็นโรคอ้วน และอีกอย่างหนึ่งที่เราจะดูได้ก็คือเส้นรอบเอว เช็คผ่านตรงสะดือเรานะคะ ผู้ชายไม่ควรเกิน 90 เซน ผู้หญิงไม่ควรเกิน 80 เซน ข้อที่ 2 คือไตรกลีเซอไรด์มากกว่าหรือเท่ากับ 150 เรามีค่าไตรกลีเซอไรด์กันเท่าไหร่ ลองพิมพ์มาบอกรดาได้นะคะ ไตรกลีเซอไรด์เราจะตรวจตอนที่เราตรวจค่าไขมัน เวลาเราตรวจค่าไขมันก็จะได้มาสี่ค่า คือ total cholesterol ไตรกลีเซอไรด์ HDL แล้วก็ LDL นะคะ ข้อที่ 3 คือค่า HDL นะ HDL ที่ต่ำผู้ชายนะคะ ไม่ควรต่ำกว่า 40 ผู้หญิงไม่ควรต่ำกว่า 50 เรายิ่งมากนะยิ่งดี ข้อที่ 4 ความดันโลหิตสูงมากกว่า 130 85 ข้อที่ 5 ค่าน้ำตาลในเลือดมากกว่าหรือเท่ากับ 110 ค่ะ เพราะฉะนั้นคนผอมเอง ถ้าเกิดว่าคนผอมมี 3 ข้อใน 5 ข้อ ก็มีโอกาสที่จะเป็นโรคความเสื่อม โรค NCD หรือโรคไตได้ทั้งนั้นเลยนะคะ
กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดความรู้ดีๆ ในการดูแลสุขภาพก่อนใครนะคะ